สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็แจ้งเตือนต่างๆนะครับ เมื่อรับชมคลิปต่อไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะรับชมนะครับคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานชัชวาลสไตล์ก็มีนะครับโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ตนะครับ มาแจกเพื่อนๆนะครับ กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มา แนะนำทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์การโทรนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับโปรโมชั่นกันนะครับ ก็อย่ามีเงินไว้ในซิมนะครับ แล้วก็ใช้สำหรับซิมเก่านะครับ ซิมใหม่ยังไม่สามารถสมัครได้นะครับ โอเคครับ เราไปดูโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของ TrueMove ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน 777 ดอกจัน 853 4459 ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 853 4459 ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 2 นะครับ ตัวถัดไปให้เรากดดอกจัน 777 ดอกจัน 9355089 ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 500 MB ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 93550 89 ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่ 3 กันนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 777 ดอกจัน 90 8 6 5 5 9 นะครับ ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่ 500 MB นะครับ ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 777 ดอกจัน 9086559 ดอกจัน 22 สี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 777 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 5 จิก ใช้งานได้ 5 วัน ดอกจัน 777 ดอกจัน 55 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 5 จิก ใช้งานได้ 5 วันนะครับ เราไปดูตัวที่ 5 กันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 จิก ใช้งานได้ 1 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 878 ดอกจัน 2 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวที่ 6 กันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือนหรือว่า 30 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม เน็ตจำนวน 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 1 เดือน เราไปดูตัวที่ 7 กันนะครับ ตัวที่ 7 นะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิกนะครับ ใช้งานได้ 30 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม เราไปดูตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับ ตัวที่ 8 นะครับ ในวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 5 เมกนะครับ เน็ตไม่อั้นนะครับ ใช้งานได้ 7 วัน ดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยมนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย TrueMove นะครับที่ผมนำมา แนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีบางตัวที่สมัครได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาล สไตล์เวอร์ชัน2กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ